เช้านี้ก็ว้าวุ่นกันทีเดียวเชียวเลยนี่นะที่นครสวรรค์นะครับ อำเภอเมือง ตำบลปากน้ำโพนี่นะก็เดี๋ยวจะ ไล่เช็คระบบและรอเพลากลางอย่างเดียวตอนนี้รอเพลากลางอย่างเดียวนะ รถเดิมเป็น Isuzu Rocky นะ Isuzu Rocky นี่ หัวเขาจะอยู่นี่ หัวเครื่องเก่าขายไปแล้วนะเครื่องเป็น 6SD นะ 6SD หัวเครื่องเจ้าของขายไปเองนะหัวเครื่องขายหมดแล้วผมมาเขาก็รอผมแค่มาลื้อเดี๋ยวเจ้า คนซื้อกำลังจะมาเอาละ ผมก็ไม่รู้คนที่ไหนมาซื้อไป เจ้าของขายกันเอง ระบบเสร็จหมดเรียบร้อยเหลือใส่เพลากลางอย่างเดียวนะรอใส่เพลากลางอย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละ นี่นะ ระบบลมเสร็จเรียบร้อย นี่กำลังไล่ลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะลองสตาร์ทเครื่องดูกัน ก็วันนี้เช้าวันที่5เช้าวันที่5ฝนมาอีกแล้วเนี่ยฝนมาอีกแล้วนะ ก็เสร็จนี่แล้วจะเดินทางต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ เพชรบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี ตำบลภูน้ำหรือเปล่าตำบลภูน้ำนะครับจะไปตำบลภูน้ำนะเพชรบูรณ์นะผมมีอยู่ 3-4 เจ้านะเดี๋ยวหลายคนก็จะบอกว่ามาเจ้าผมหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้ไปตำบลภูน้ำนะตำบลภูน้ำ นะครับ ก็ต้องรอตามคิวเอาเองนะ ไม่มีโดดคิวโดดข้ามแล้วไม่มีกันแล้วทุกวันนี้ ใครจองคิวก็ได้คิวไปนะไม่มีมาข้ามช็อตข้ามอะไรแล้วนะ ไม่ทำให้แล้วนะครับ ทำตามคิวดีกว่าไม่ปวดหัวด้วยนะครับก็เดี๋ยวพาดูกันเต็มๆเลย นี่นะนี่เจ้าล็อกกี้ จากล็อกกี้เป็นฮีโน่ S700 นะช่างบอยจัดการให้ นะหนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นอนนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นอน อันนี้ล้อใส่เพลากลางแล้วอย่างอื่นเสร็จหมดแล้วระบบลมเสร็จหมดเรียบร้อยนะ ก็เสร็จวันนี้ก็ใช้เวลามา4 วันครึ่งนะวันนี้ก็ ลองดูว่าวันนี้มันจะได้ เพลากลางได้ช่วงไหนนะ ก็เดี๋ยวรอชม นะ นี่หัวเดิมอยู่นี่นะเขาขายไปหมดแล้วเขาขายก่อนผมจะมาเองนะหัวล็อกกี้นะ เครื่องเป็น 6SD นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังมั่ง นี่นะด้านหลัง ก็ใส่ให้ครบๆเต็มๆนะ เอาดูได้เลยนะ ดูงานได้เลย
เปิดแล้ว
นี่นะ
เปิดแล้ว เดี๋ยวเปิดอยู่
นี่ก็เดี๋ยวจะเตรียมสตาร์ทเครื่องกันนะ
เกียร์เข้าอยู่น่ะ
งานก็แน่นๆเนียนๆเลยนี่ กำลังจะสตาร์ทแล้ว
ระวังน็อต
นี่นะ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งปล่อยมันเลย เครื่องติดเรียบร้อยนะ หลายคนก็จะบอกว่า มันโล่งๆหรือเปล่าไม่โล่งนะเวลาประกอบไปเสร็จแล้วก็แน่นๆแบบนี้เลยนี่นะ ลองระบบ power นะนิ่มๆ ช่างบอยจัดการให้นะ มองมุมนี้นะ ทุกอย่างใส่ให้ครบหมดนะไม่ต้องกลัวนะหลายบางทีลูกค้าก็ดูเอ๊ะ ช่างยังไม่ใส่ตรงนู้นตรงนี้เลยเดี๋ยวพอเวลาเสร็จแล้วเนี่ยใส่ไปครบหมดเลยไหมบางเครื่องล่าง ก็ใส่ให้นะเรียบร้อยนะ ทึบๆแน่นๆเลย ระบบลมก็เดินให้เรียบร้อยนี่นะ สวยๆ ระบบภายในเดินใหม่หมดนะ ระบบภายในเดินใหม่หมด นี่นะสตาร์ทเครื่องได้เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จจากนี้แล้วก็จะเดินทางไปที่ จังหวัด เพชรบูรณ์นะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักพักนะ เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีนะวิเชียรบุรี ตำบลภูน้ำนะตำบลภูน้ำถ้า FC ที่นั่นมีก็ลองคอมเมนต์ได้บอกกันหน่อยนะครับ ตำบลภูน้ำนะ นี่ลองระบบกันเรียบร้อยแล้ว จุดยึดต่างๆแน่นเหมือนเดิม ดูภายในแน่นๆเลย นี่นะ แน่นๆเป๊ะๆ นะครับ ก็รอเพลากลางมาก็เดี๋ยวเอารถออกไปลองนะ บอกแล้วช่างบอยถ้าคิดถึงซีรีส์700ก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นอนนะที่จะทำได้แล้วก็ทำกันมันมาค่อนข้างจะนานแล้วด้วยนะ ค่อนข้างที่จะนานแล้วด้วยเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญงานแน่นอนนะครับ เชี่ยวชาญทำงานแน่นอนนะฮะ อยากได้งานแบบนี้นะ บอกเลยนะต้องช่างบอยปทุมธานีคนเดียวเท่านั้นนะกับซีรีส์700นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม